สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบเจาะลึกถึงสถานการณ์ทางการเมืองของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะ โดยเราจะอ้างอิงจากบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งที่เราได้มา ซึ่งมองไปข้างหน้าถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยค่ะ
ครับ ปีที่หลายคนมองว่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆของการเมืองไทย
ใช่ค่ะ และคำถามใหญ่ที่เอกสารนี้พยายามจะตอบก็คือ ปี สองพันยี่สิบหก พิธารอดหรือร่วง
ครับ
ซึ่งเป็นคำถามที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะนี่คือภาพของคนที่เคยชนะเลือกตั้ง ได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
แต่กลับต้องไปอยู่นอกสภา
ใช่ครับ ในบทบาทที่ต่างออกไปเลย เราจะมาดูกันว่า บทวิเคราะห์มองอนาคตของเขาไว้อย่างไร
ที่น่าสนใจมากในบทวิเคราะห์ชิ้นนี้นะครับ คือเขาไม่ได้มองแค่เรื่องคดีความหรือสถานะทางกฎหมายเลย
อ๋อ ไม่ได้มองแค่นั้น
ครับ แต่มองลึกลงไปในเกมการเมืองเชิงกลยุทธ์เลย ตั้งแต่เรื่องแบรนด์บุคคล ไปจนถึงแรงกระเพื่อมในสังคม คือมันเป็นการพยายามตอบคำถามว่า คนคนหนึ่งที่ถูกผลักออกจากกระดานอำนาจทางการ จะยังเป็นผู้เล่นที่ทรงอิทธิพลอยู่ได้ไหม โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มจากมุมมองฝั่งที่ว่ารอดกันก่อนเลยดีกว่า ประเด็นแรกที่ผู้เขียนชี้ให้เห็นแล้วดิฉันว่ามันทรงพลังมากก็คือ เรื่องพลังของแบรนด์ตัวบุคคลค่ะ
ครับ
มีข้อมูลที่น่าทึ่งมากคือ แม้จะไม่มีตำแหน่งทางการเมืองอะไรเลยนะคะแต่ชื่อพิธาเนี่ยเอ่อก็ยังเป็นคำค้นหาที่ติดอันดับสูงสุดใน
อืม
Google Trend ของไทยในปี สองพันยี่สิบหก
ข้อมูลนี้สะท้อนภาพใหญ่ได้ดีมากครับ เพราะผู้เขียนมองว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ค่ะ
แต่เป็นผลจากการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ของคุณพิธาเอง เขาไม่ได้เลือกเล่นบทเหยื่อของระบบ
แต่เขาทำอะไรคะ
เขาเลือกที่จะยกระดับตัวเองไปสู่สถานะที่บทวิเคราะห์เรียกว่า the global messenger
The Global Messenger
ครับ หรือถ้าจะให้เห็นภาพก็คือ การเป็นผู้นำทางความคิดในเวทีสากลนั่นเอง เป็นการเปลี่ยนสนามรบจากในประเทศไปสู่เวทีโลก
อ๋อ อย่างที่เราเห็นภาพเขาไปบรรยายตามมหาวิทยาลัยในต่างประเทศหรือไปร่วมงานเศรษฐกิจระดับโลกอะไรแบบนั้น
อืม ใช่เลยครับ บทวิเคราะห์ย้ำว่านี่ไม่ใช่การพักผ่อนนะ
ค่ะ
แต่มันคือกลยุทธ์เลี้ยงกระแส และสร้างความชอบธรรมในเวทีโลก เพื่อกดดันโครงสร้างอำนาจในประเทศทางอ้อม
อืม ประเด็นนี้น่าสนใจนะคะ คือการเป็น global messengers เนี่ย มันฟังดูดี
ครับ
แต่ในเชิงโครงสร้างอำนาจจริง ๆ ล่ะคะ มันจะเป็นยังไง
ในบทวิเคราะห์ก็ตั้งคำถามนี้ไว้เหมือนกันครับว่านี่คือกลยุทธ์การอยู่รอดในเชิงพื้นที่สื่อ
อืม
แต่ในเชิงอำนาจที่จับต้องได้จริง ๆ เนี่ย มันจะส่งผลแค่ไหน
ค่ะ ทีนี้มีอีกประเด็นของฝั่งรอดที่น่าสนใจมากๆคือสิ่งที่บทวิเคราะห์เรียกว่า
อืม
แต้มบุญที่ยังสูงอยู่
ครับ
ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ย เหมือนจะมาจากความผิดพลาดของฝ่ายตรงข้ามด้วยซ้ำ
ถูกต้องครับ ผู้เขียนบทความนี้ให้เหตุผลว่า ตราบใดที่ปัญหาพื้นฐานอย่างเรื่องเศรษฐกิจปากท้องยังไม่ถูกแก้
ค่ะ
หรือกระบวนการยุติธรรมยังคงมีคำถามตัวโตๆแปะอยู่เนี่ย
คนก็จะยังนึกถึงเขา
ใช่ครับ ผู้คนก็จะยิ่งโหยหาตัวเลือกที่พวกเขาเคยเลือก แต่ถูกพรากไปอยู่เสมอ คุณพิธาจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหวังที่ยังไม่ตาย
โห
มันเป็นปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาการเมืองที่น่าสนใจมากนะ คือยิ่งมีความพยายามจะผลักไสหรือลบชื่อเขาออกไป
อืม
ภาพของเขากลับยิ่งเด่นชัดขึ้นในใจของผู้สนับสนุนมากเท่านั้น
เหมือนยิ่งตบยิ่งดังว่างั้นเถอะนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คือสภาวะที่การกดทับกลับสร้างแรงต้านที่แข็งแกร่งขึ้น ซึ่งเป็นสมการที่เกิดขึ้นจริงในการเมืองไทยตอนนี้
เอาละค่ะ นั่นคือมุมมองของฝั่งที่ว่ารอด ซึ่งก็ดูแข็งแกร่งมาก แต่บทวิเคราะห์ก็ให้เหตุผลของฝั่งร่วงที่หนักแน่นไม่แพ้กัน มาดูกันที่ประเด็นแรกเลย คือความเสี่ยงที่จะถูกลืม
ครับ ประเด็นนี้คืออีกด้านของเหรียญเลย
ค่ะ
คือในขณะที่คุณพิธาเดินสายในต่างประเทศเนี่ยพรรคการเมืองใหม่อย่างพรรคประชาชน ก็ต้องเจอบททดสอบหนักในประเทศ
อืม การไม่มีเขาในสภา
ใช่ครับ การไม่มีเขาในสภาทำให้แม่เหล็ก ดึงดูดคะแนนเสียงมีคู่แข่งมากขึ้น เพราะต้องไม่ลืมว่าฝ่ายรัฐบาลเองก็ไม่ได้อยู่เฉย
เขาก็ปรับตัวเหมือนกัน
ๆ แน่นอนครับ เขามีการปรับตัวใช้ซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็นโยบายเศรษฐกิจมาสู้ ดังนั้นบทวิเคราะห์จึงชี้ว่าภาวะร่วงที่น่ากลัวที่สุดของคุณพิธา อาจจะไม่ใช่การติดคุกหรือถูกแบน
แต่คืออะไรคะ
แต่คือการถูกลืม ถ้าผลงานของรัฐบาลทำได้ดีขึ้นมา
โอ้ อันนี้น่ากลัวกว่าจริง ๆ นะคะ เพราะมันควบคุมไม่ได้เลย
ครับ
และตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจจริง ๆ มันเชื่อมกับอีกประเด็นของฝั่งร่วงที่บทวิเคราะห์เรียกว่าความสดใหม่ เพราะการเมืองไทยมักจะชอบของใหม่เสมอ
ใช่เลยครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก ในปี สองพันยี่สิบหก บทวิเคราะห์มองว่าเราจะเริ่มเห็นคนรุ่นใหม่เก่งๆ ในพรรคประชาชนเอง
อ๋อ คนในพรรคของเขาเอง
ครับ ก้าวขึ้นมามีบทบาทและทำผลงานในสภาได้โดดเด่นมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งนี้จะทำให้สังคมเริ่มตั้งคำถามสำคัญขึ้นมาว่า ถ้าไม่มีพิธาพรรคจะไปรอดไหม
อืม เป็นคำถามที่น่าคิด
และถ้าคำตอบในใจคนส่วนใหญ่เริ่มค่อยๆ เปลี่ยน จากไม่ได้เด็ดขาดเขาคือทุกสิ่ง
ค่ะ
ไปเป็น เออ คนอื่นก็ทำได้ดีเหมือนกันนะ
อืม
เมื่อนั้นแหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่น่ากลัวที่สุด เพราะบทบาทของคุณพิธาอาจจะค่อยๆเลื่อน จากการเป็นผู้นำที่จับต้องได้ ไปสู่การเป็นแค่ตำนานที่มีลมหายใจ
เป็น living legend ไป
ใช่ครับ ซึ่งเป็นสถานะที่น่ายกย่อง แต่ก็ไม่มีอำนาจขับเคลื่อนการเมืองได้เหมือนเดิมอีกต่อไป
พอฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ เป็นความตึงเครียดระหว่างการเป็นสัญลักษณ์ที่ยิ่งใหญ่ กับการเป็นผู้เล่นที่อาจจะค่อยๆ หมดความสำคัญในสนามจริง ทีนี้พอเราเห็นภาพทั้งสองฝั่งที่มันขัดแย้งกันอยู่แบบนี้ แล้วบทวิเคราะห์เขาสรุปภาพรวมของปี สองพันยี่สิบหก ไว้อย่างไรคะ เขาฟันธงไปทางไหน
บทสรุปที่ให้ไว้ค่อนข้างเฉียบคมมากครับ เขาไม่ได้เลือกข้างใดข้างหนึ่ง
เอ้าเหรอคะ
ครับ เขาฟันธงว่า คุณพิธา รอดในฐานะสัญลักษณ์ แต่ร่วงในฐานะผู้เล่นตรง
รอดในฐานะสัญลักษณ์ แต่ร่วงในฐานะผู้เล่นตรง
ใช่ครับ ซึ่งเป็นการสรุปที่รวบเอาทั้งสองฝั่งที่เราคุยกันมาไว้ด้วยกันอย่างลงตัว และให้คำเปรียบเทียบที่ส่งพลังมาก
คืออะไรคะ
เขาอยู่ในสถานะของโค้ชข้างสนาม
โค้ชข้างสนาม
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ โค้ชคือคนที่มีบารมี ทุกคนในทีมให้ความเคารพ เชื่อมั่นในแผนการเล่นของเขา
ค่ะ
เขาสามารถตะโกนบอกแท็กติกจากข้างสนามได้ แต่เขาไม่สามารถลงไปเล่นบอลหลบคู่ต่อสู้ หรือยิงประตูด้วยตัวเองในสนามได้อีกแล้ว
ภาพชัดเจนมากเลยค่ะ
นั่นคือสถานะที่คุณพิธาเป็นอยู่ในปี สองพันยี่สิบหก ตามบทวิเคราะห์นี้ครับ
แต่ความอึดอัดนี้เองที่บทวิเคราะห์มองว่าจะเป็นเชื้อไฟชั้นดีสำหรับการเลือกตั้งครั้งต่อไป
ถูกต้องครับ ความอึดอัดนี่แหละที่กลายเป็นเชื้อไฟ มันสร้างเรื่องเล่าที่ส่งพลังมาก
เรื่องเล่าของคนที่เก่งที่สุด แต่ถูกกติกาที่ไม่เป็นธรรมกีดกัน
ใช่เลยครับ และมีประเด็นสุดท้ายที่บทวิเคราะห์ทิ้งท้ายไว้อย่างน่าสนใจมาก เขาระบุว่าไม่ว่าท้ายที่สุดแล้ว ใครจะมองว่าคุณพิธารอดหรือร่วงในเกมการเมืองระยะสั้นก็ตาม
ค่ะ
แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ระยะยาวแล้ว สิ่งที่คุณพิธาได้ทำสำเร็จไปแล้ว และยากที่จะมีใครมาทำลายได้
คืออะไรคะ
คือการฝังรากลึกชุดความคิดแบบใหม่ลงไปในสังคมไทยได้สำเร็จ
โอ้โห
ซึ่งความคิดที่ถูกฝังลงไปในใจคนแล้วนี่แหละ คือสิ่งที่ทำลายได้ยากที่สุด ไม่ว่าตัวบุคคลจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม
พอฟังทั้งหมดแล้วนี่คือการวิเคราะห์ที่ซับซ้อนและน่าติดตามจริง ๆ นะคะ เราได้เห็นภาพของคุณพิธาที่ในมุมหนึ่งก็ดูเหมือนจะอยู่รอดได้อย่างแข็งแกร่งในฐานะสัญลักษณ์ระดับโลก
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็อาจกำลังเสื่อมมนต์ขลังลงในฐานะผู้เล่นการเมืองที่จับต้องได้ในประเทศ
มันสะท้อนให้เห็นถึงความขัดแย้งระหว่างการมีตัวตนในพื้นที่สื่อ กับการมีอำนาจทางการเมืองที่แท้จริงได้ดีเลยครับ
ค่ะ
การเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก อาจได้ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจภายในประเทศได้เสมอไป
และในทางกลับกัน
และในทางกลับกัน การไม่มีอำนาจในสภาก็ไม่ได้หมายความว่าจะหมดอิทธิพลทางความคิดไปจากสังคม
ค่ะ
บทวิเคราะห์นี้เปรียบเข้าเหมือนโค้ชข้างสนาม ซึ่งก็ชวนให้คิดต่อจริง ๆ นะครับว่า ในเกมการเมืองที่กติกาเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอแบบนี้ ท้ายที่สุดแล้วอะไรจะทรงพลังกว่ากันในระยะยาว ระหว่างการเป็นผู้เล่นดาวเด่นในสนาม ที่ต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บและวันโรยรา
หรือการเป็นโค้ชที่วางแผนเกมทั้งหมดให้คนรุ่นต่อไปได้ลงเล่นและคว้าชัยชนะในอนาคต เป็นคำถามที่น่าจะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนในวันนี้นะคะ